กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับศูนย์จิตวิทยาพัฒนาการและความสัมพันธ์ระหว่างวัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนผ่านการจัดทำหลักสูตรและการพัฒนาบุคลากรติดตามได้จากรายงานครับ
การพัฒนาเด็กและเยาวชนไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว ในปัจจุบันจำเป็นจะต้องบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการพัฒนาตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง และให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่ดีที่สุด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับศูนย์จิตวิทยาพัฒนาการและความสัมพันธ์ระหว่างวัย คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีนางจตุพรโรจนพานิช อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณสุดาแต้พันธ์ ศูนย์จิตวิทยาพัฒนาการและความสัมพันธ์ระหว่างวัย คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ เพื่อสร้างความร่วมมือในการหาแบบปฏิบัติที่ดี และจัดทำหลักสูตรสำหรับการพัฒนาเด็กเยาวชน ผู้ทำงานด้านเด็กและผู้ปกครองของเด็กและเยาวชน การพัฒนาบุคลากรและการฝึกงานของนิสิตในสถานรองรับในสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน การวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ด้านเด็กและเยาวชน
การเริ่มต้นความร่วมมือของเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีร่วมกันค่ะ นอกจากจะทำให้นิสิตจุฬานะคะ ซึ่งเป็นอนาคตของชาตินะคะ เป็นเสาหลักของชาตินะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยกับบุคลากรของดยเอง เป็นการเสริมพลังของบุคลากรของดยนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะ เด็กและเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของพวกเราในห้องนี้ค่ะ รุ่นต่อๆไปนะคะ ก็จะเป็นเด็กและเยาวชนที่ไปถึงเต็มเขาเรียกศักยภาพของพวกเขาเหล่านั้นได้จริงๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพลังของชาติที่เข้มแข็งต่อไปค่ะ
สำหรับความร่วมมือระหว่างกรมกิจการเด็กและเยาวชนกับศูนย์จิตวิทยาพัฒนาการและความสัมพันธ์ระหว่างวัย เป็นการรวมพลังของสองหน่วยงานที่มีความสัมพันธ์ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้สามารถนำองค์ความรู้และทรัพยากรด้านต่างๆมาร่วมกัน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน รวมถึงการพัฒนาศักยภาพให้กับบุคลากรและนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำความรู้ไปสู่การปฏิบัติจริงต่อไปในอนาคต ทีมข่าวสังคมททบห้า รายงาน